สวัสดีครับผมบอสมิกนะครับวันนี้ผมอยู่กับมิกซ์พอลเลนเรย์พันเก,รเกรสรดอกไม้สกัดชนิดผงชงดื่มนะครับมีส่วนผสมของละอองเกรสรดอกไม้นะครับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกามีสารสกัดจากเบอร์รี่นานาชนิดนะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการขจัดอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆ ในยุคโควิดเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยต้องดูแลองค์กรที่จะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ต้องมีพนักงานหลายร้อยคนครับที่ผมต้องดูแลบางครั้งเนี่ยเราเหนื่อยเราเครียดเนี่ยต้องการตัวช่วยที่จะมาช่วยเราให้ทํางานแบบสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะครับแล้วก็พร้อมขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้านะวันนี้บอสเองก็เลือก m i x ซ์พลเลครับเป็นอาหารเสริมคู่กายที่จะดูแลสุขภาพบอสในยุคโควิด ยังไงก็ขอฝาก m i x p o l เไว้กับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับข a ดบิ๊กไม่ได้